ลูกค้าชั้นวางจอคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ งานไม้แท้ค่ะ งานไม้ยางพาราเกรด A นะคะ ความหนาของตัวเนื้อไม้จะอยู่ที่ 1.9 เซนติเมตรค่ะ และถ้า ชิ้นไหนมีเหล็กเป็นส่วนประกอบแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาเหล็กของเราจะใช้เป็นเหล็กโครงสร้างอาคารนะคะน้องมีความหนา มีความแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วสีที่เราใช้ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นสีขาวหรือว่าสีดำนะคะสำหรับเหล็กเนี่ยเคลือบพ่นกันสนิมให้อย่างดีแล้วนะคะ ส่วน top ไม้ของเราจะมีทั้งสีไม้ใส สีไม้โอ๊คค่ะ สีขาว แล้วก็สีดำเลย ลูกค้าเลือกเก็บ น้องลงตะกร้าและชำระเงินกันได้เลยนะคะ งานยอดนิยมของเรานะคะหนีไม่พ้นกับขอบโค้งแบบนี้ลูกค้าขาเราจะมีทั้งขอบโค้งนะคะ มีขอบเหลี่ยมลูกค้ามีงานขาไม้ มีงานขาเหล็กนะคะ มีงานสไตล์โมเดิร์นนะคะ ที่เป็นงานขาไม้และงานขาเหล็กลูกค้าขามีงานสไตล์โมเดิร์นแบบ 2 ชั้น 3 ชั้นนะคะ มีงานสไตล์มูจิมินิมอลต่างๆ ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อแล้วก็เลือกช็อปกันสำหรับชั้นวางจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าอยากจะได้แบบ 3 ขาแบบนี้ก็ได้ลูกค้าขาตัวงาน 3 ขาจะมีแค่ตัวไม้นะคะ จะไม่มีเป็นงานขาเหล็กนะ ลูกค้าขาชั้นวางจอคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ จะมีตั้งแต่ 50 เซน 70 เซน แล้วก็ 90 เซนเลย ส่วนความกว้างของตัวหน้าไม้นะคะ จะอยู่ที่ 22 เซนติเมตรแล้วก็ 30 เซนติเมตรนะคะ ส่วนความห่างของช่องตรงนี้ รวมไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องจะห่างกันอยู่ที่ประมาณ 11 เซนติเมตรนะคะ ลูกค้าตัวไม้นะคะ เราเคลือบ PU ไปให้แล้วนะ น้องกันน้ำนะคะ กันรอย กันเชื้อราค่ะ ทนรอยขีดข่วนแล้วก็แรงกระแทกต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงกันน้องปลวกไม่ยุ่งกับตัวเนื้อไม้ของเราด้วยลูกค้าขาสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเวลาน้องเลอะเทอะเปื้อนเพราะฉะนั้นคุ้มแน่นอนวันนี้นะคะ ได้ pattern ความสวยที่ไม่เหมือนใคร ได้ชิ้นงานที่เป็นงานทำมือทุกชิ้นลูกค้าขาใส่ใจในทุกๆรายละเอียดนะคะ อยากให้ลูกค้าได้ใช้งานที่สวยที่สุดแล้วก็ดีที่สุดและก็แข็งแรงทนทานที่สุดด้วย รวมถึงความคุ้มค่าคุ้มราคายังมีให้ลูกค้าเหมือนเดิมที่นี่ KADstudio นะคะ กับอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์งานไม้แท้ลูกค้าขาตัวงานไม้ยางพาราเกรด A นะคะ ทุกๆชิ้นงานทุกๆตะกร้าเลย ลูกค้าเปิดเข้ามาแล้วหาสินค้าชิ้นไหนไม่เจอ หรือว่าอยากจะให้แม่ค้านะคะ แนะนำรีวิวชิ้นไหนเพิ่มเติมใกล้ๆ ลูกค้าแจ้งมาได้เลยนะคะ